สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ รถยนต์มือสองนะคันนี้เพิ่งซื้อมาไม่ถึงเดือนประมาณ สองสาม อาทิตย์นี่แหละวิ่งประมาณ สี่ห้าร้อย โลน้ำหายหายไปประมาณขวดลิตรขวดนึงอะไม่มีจุดรั่วด้วยลองอัดแรงดันดูแล้วเนี่ย จุดรั่วจุดซึมมีไหมช่างหมู
ไม่ไม่มีนะแต่ว่าตอนลูกค้ามาเห็นซึมๆ
ไม่มี เนี่ยตอนลูกค้ามาจอดเห็นซึมๆตรงนี้นะแต่ว่าอัดลมดูแล้วเนี่ย มันไม่เห็น จุดรั่วจุดซึม เดี๋ยวจะมาบอกนี่นะ BT ห้าสิบ ตัวนี้หรือว่า Ford Ranger ตัวที่หัวฉีดมีปัญหาเนี่ยตัวที่หัวฉีดมันต้องใช้เครนดึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้รถยนต์มือสองมาแล้วจะต้องทำนุบำรุงอะไรต้อง reset ตรงไหนบ้างนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติม หรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับรถยนต์มือสองนะหนีไม่พ้นจริงๆเลยปัญหาเรื่องน้ำหลายๆคันเนี่ยเข้ามาแก้ระบบน้ำมา reset ระบบน้ำ น้ำหายน้ำรั่วน้ำซึม ไปจนถึง ฝาสูบเนี่ยโก่งนะครับ รถยนต์คันนี้อีกเหมือนกันเป็นรถยนต์มือสองลูกค้าเพิ่งซื้อมาได้ประมาณสักน่าจะสองอาทิตย์ เป็น BT ห้าสิบ นี่นะชมนี่นี่ ตัวนี้ มีปัญหาเรื่องน้ำหายวิ่งไปประมาณสี่ร้อยกว่าโลเนี่ยเราต้องเติมน้ำประมาณสัก หนึ่งลิตรนี่นะคันนี้ลองอัดน้ำดูแล้วมันไม่มีจุดรั่วมันหาไม่เจอแต่ว่าช่างหมูแจ้งว่ามันมีรอยซึมๆตรงนี้ขั้นตอนแรกเลย ถ้าสงสัยว่าน้ำหายเราอัดแรงดันดูก่อนเช็คดูว่ามันมีรั่วมีซึมไหมแต่ว่าคันนี้เนี่ยเนี่ยดูนะ เห็นไหม อันนี้ก็ข้อต่อน้ำ มีน้ำแบบเป็นขี้เกลือขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จุดนี้ นี่นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นรอยสนิม รถยนต์แต่ละรุ่นเนี่ยมันมีจุดติดตั้งอะไหล่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างรุ่นนี้จะมียางอุดตาน้ำเนี่ยอันนี้เขาเรียกยางอุดตาน้ำเนี่ยนะ เนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยประมาณสามจุดมีจุดนี้แล้วก็ใต้ท่อไอดีแล้วก็ตรงคอน้ำด้านล่างอีกตัวหนึ่งนี่นะ ตรงนี้ นี่มืดๆเนี่ย เห็นหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม นี่กลางๆจอเลยเนี่ย มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มันต้องดูเป็นรุ่นๆไป เดี๋ยวคันนี้จะลองตรวจสอบดูว่ามันมีอาการฝาสูบโก่งประเก็นฝาสูบแตกอะไรร่วมด้วยไหมแต่ดูสีน้ำของเขาก่อนเนี่ยดูดิเห็นไหม แดงแปด หลักในการดูรถยนต์มือสองนะง่ายๆเลยเราไปดูที่สีน้ำเป็นหลักนะครับถ้าน้ำประมาณเนี้ยเนี่ยถ้าน้ำแดงๆเนี่ยให้ระวังเอาไว้นะครับเป็นไปได้อย่าไปเลือกบางทีเขาเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไม่ได้ดูแลพวก ทางน้ำดูอะไรมาเงี้ยเป็นสนิมนะครับต้องมาแก้อีกมีปัญหาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะรันน้ำ ดูว่าประเก็นฝาสูบมีปัญหาหรือเปล่านี่นะเอ้าไปสตาร์ทเครื่องทีนี้ เราเติมน้ำใส่กรวยก็เหมือนทุกคลิปที่สอนนั่นแหละนะครับอันนี้หาสาเหตุก่อนว่าน้ำมันหายไปไหนนะครับ ถ้ากรวยมันไม่พอดีคอน้ำเนี่ยนะกรวยมันมันใหญ่ไหนช่างหมูมาดูดิ กรวยมันเล็กกรวยตรงนี้มันเล็กเกินไปน้ำมันไหลออกอันนี้เปลี่ยนกรวย ให้กรวยมันใหญ่ช่างหมูสตาร์ทเครื่องเลยเนี่ย เติมน้ำเข้าไปนะ อีกเยอะๆเติมเข้าไปเลยโอเค นี่สตาร์ทเครื่องดูนะ มีน้ำดันไหมน้ำดันน้ำผุดน้ำเดือดไหมหลายๆท่านนะส่งคลิปมาให้ดูแบบไม่ยอมต่อกรวยอย่างนี้แล้วให้วิเคราะห์มันดูยากนะครับมันต้อง ต่อกรวยแบบนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหม อันนี้เครื่องยังร้อนๆอยู่นะ เพิ่งมาเลยร้อนๆเนี่ยร้อนอยู่เลย อ่าโอเคดับเครื่องเดี๋ยวมันจะร้อน เป็นไปได้ว่าน้ำที่หายนะครับน้ำที่หายก็คือ จะมาจากจุดนี้ จุดนี้จุดที่หนึ่งเนี่ยที่เป็นขี้กากเนี่ย แล้วก็จุดที่สองตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ ประมาณนี้แล้วก็จุดหลักใหญ่ๆเลยก็คือ หม้อน้ำ เนี่ยแดงแจ๋อย่างเงี้ยอาจจะตันหม้อน้ำตันก็มีสิทธิ์ทำให้น้ำขาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่โฟลว์น้ำมันไหลไม่ทันพอไหลไม่ทันเสร็จปุ๊บเกิดอาการร้อนร้อนเสร็จก็เผาน้ำตัวมันเองนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำเนี่ยเริ่มคลอนแล้วเนี่ยนะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะเลือกมาให้ดู หม้อน้ำเป็นสภาพไหนแต่แจ้งลูกค้าเปลี่ยนแล้วแหละดูสภาพอย่างเงี้ยไม่น่าจะเก็บเอาไว้มาเดี๋ยวจะรื้อให้ดูว่าหม้อน้ำเนี่ยวิธีการเช็ครั่วเช็คตันสำหรับรถมือสองนอกจาก เราดูอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องดูยังไงว่ามันตันไม่ตันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few minutes later.
เอามาทดสอบหม้อน้ำดูก่อนนี่นะหม้อน้ำของเก่าของเขา วิธีการทดสอบหม้อน้ำตันไม่ตัน ให้เอามือปิด ท่อน้ำตัวล่างอย่างนี้แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเนี่ยกรอกน้ำไปให้เต็มเต็มยังให้หมู อ่าเต็มแล้วปล่อยเลยนะหนึ่งสองสาม ดูดิดูสีดิเห็นไหม โอ้โหเนี่ยถ้าลักษณะเนี้ยตันแน่ๆนะครับ มันไม่ไหลโจกทีเดียวหมด แล้วก็จุดที่สองตรงนี้นี่นะ สำหรับ Ford BT ห้าสิบ นะตรงนี้มันจะเป็นท่ออันนี้ ท่อยาวมาแบบนี้ เนี่ย เรายกเลิกท่อตัวนี้ออกเลยนะครับ เขาเอาไว้ใช้สำหรับแอร์อุ่นเมืองนอกเรายกเลิกออกเลยทิ้ง เรามาใส่ท่อยางขาโต๊ะตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำปั๊มน้ำช่างหมูถือหน่อย เริ่มแล้วนะปั๊มน้ำเนี่ยเริ่มแล้ว เนี่ยเห็นไหมเริ่มจะมีแบบซึมๆแล้ว นี่ เวลาเราจับใบพัดโยกอย่างเงี้ยใบพัดตรงเนี้ย โยกเข้าในออกนอกเงี้ย มันจะคอนได้นะครับตัวนี้เป็นตัวติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดงนี่นะยี่ห้อเขา เป็นไปได้ก็ reset เพราะว่าดูข้างในดู เห็นไหมแดงแจ๋เลย น่าจะไม่เคยโดนหล่อเย็นอะแล้วก็อีกจุดหนึ่ง ที่เจอกันบ่อยๆหลังๆเนี่ยนะ สำหรับ อี จี อาร์ Cooler นะครับจุดนี้ ของ Ford รุ่นนี้นะ นี่ตัวนี้ มันจะเป็นเสื้อ มีทางเดิน ไอเสียข้างในแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาผ่านน้ำในหม้อน้ำมาผ่านเพื่อลดอุณหภูมิ บางทีเสื้อรั่วทำให้น้ำเนี่ยหายเหมือนกันนะครับ นี่จุดนี้ ก็อุดอุดหัวท้ายเนี่ยนะ อุด อี จี อาร์ หัวท้ายแล้วก็ยกเลิกท่อเส้นนี้ออกนี่นะ นี่ยกเลิกท่อ ท่อน้ำที่จะมาวนในนี้เรามาต่อตรงเลยนะครับยกเลิกตัวนี้จะไม่มีไฟโชว์นะถ้าเกิดว่ายกเลิกออกอย่างนี้อนาคตข้างหน้าก็ไม่ต้องกลัวละถ้าเกิดว่ามันรั่วมันอะไรเงี้ยเพราะว่าเรายกเลิกการใช้ไปแล้ว แล้วก็รถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ชอบมีปัญหา ก็คือ Toyota Revo นะครับชอบมีปัญหาในจุดนี้ ได้ยกเลิกออกหลายๆคันแล้วนะครับ ก็น้ำหายโดยที่ไม่มีสาเหตุบางทีไหลลงไปกองที่หัวลูกสูบ เวลาสตาร์ทขึ้นปุ๊บตอนเช้าสตาร์ทติดยากหรือว่าสตาร์ทแล้วมีควันขาวเป็นไปได้ อี จี อาร์ Cooler ตัวนี้มีปัญหา Revo เนี่ย หลายๆคันต้องยกเลิกออกนะครับไปสังเกตดูของ Revo เนี่ยจะมีเป็นกระบอกใหญ่ๆอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งเดียวกันนี่แหละนะครับ พอเปลี่ยน พวกปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ยางตาน้ำต่างๆหม้อน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วอุด อี จี อาร์ เรียบร้อยก็สามารถเติมหล่อเย็นได้เลยคันนี้ตอนถอดออกมาเนี่ยปล่อยน้ำหล่อเย็นออกมาก็คือมีแต่สีแดงนะครับ คันนี้เดี๋ยวเติมหล่อเย็นได้เลย เตือนไว้ก่อน สำหรับรถยนต์ สมมติซื้อมือสองมาหรือว่าเจ้าของรถได้มาดูคลิปผมแล้วเห็นว่าเอ้ยเขาเติมหล่อเย็นกันแล้วรถตัวเองไม่เคยถ่ายหล่อเย็นมาเลยเป็นสิบปีจนน้ำออกสีแดงแดงแบบเป็นสนิมนะ อย่าไปพิเรนถ่ายเป็นหล่อเย็นนะครับต้องตรวจสอบทางน้ำดีๆโดยเฉพาะปั๊มน้ำนะครับหลายๆรุ่นเลยโดยเฉพาะวีโก้ พอมาถ่ายหล่อเย็นเสร็จปุ๊บ สามวันห้าวันปั๊มน้ำรั่ว นะเครื่อง overheat นะครับ ถ้าเกิดว่ารถซื้อมามือสองหรือคันที่ยังไม่เคยเติมหล่อเย็นเลยถ้าเกิดว่าจะหันมาเติมหล่อเย็นถนอมรถอะไรงี้สมควรที่จะตรวจสอบทางเดินน้ำดีๆก่อนพวกท่อยางน้ำแป๊บน้ำต่างๆโดยเฉพาะ ปั๊มน้ำนะครับเจอหลายๆคัน พอหันมาเติมหล่อเย็นปุ๊บน้ำรั่วเลยนะใช้ไม่ได้นะครับ หลังจากนี้ก็เติมหล่อเย็นแล้วก็รันน้ำได้เลยนะครับอายุของหล่อเย็นก็ประมาณ ปีละหนึ่งครั้ง ให้เปลี่ยนถ่ายนะเพื่อดูแลระบบน้ำ ให้มันอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นหล่อเย็นที่ผสมสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยหลังจากเติมหล่อเย็นเสร็จแล้วก็สตาร์ท warm เครื่องไว้นะครับประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที แล้วก็ไปลองวิ่งดูนะเจ้าของรถก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำประจำก็คือตรวจสอบน้ำตรงนี้หนึ่งแล้วก็หม้อพักน้ำอีกนะครับทุกวันก่อนใช้รถ ดูน้ำมันเครื่องนะถ้าเกิดว่ามันมีอาการยุบผิดปกติหลังจากนี้ก็ต้องมาหาสาเหตุกันแต่ว่าไม่น่ามีแล้วเพราะว่า ในจุดที่เป็นไปได้กับพวก ยางขาโต๊ะปั๊มน้ำแล้วก็หม้อน้ำเนี่ยเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ อี จี อาร์ Cooler ก็อุดแล้วนะครับไม่น่ามีรั่วแล้วแหละเพราะว่าฝาสูบก็ไม่โก่งด้วยลองสตาร์ทดูก็ไม่มี ฟองน้ำขึ้นยกเว้นว่าถ้าเกิดว่าข้างไหนมีฟองน้ำขึ้นมา แบบผุดๆขึ้นมาเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า ประเก็นฝาสูบหรือว่าฝาสูบเนี่ยโก่งก็ซ่อมซะให้เรียบร้อยนะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยจุกจิกอะไรมากนะ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อม เป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ